สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำขนมทองเอก เป็นขนมมงคลลุ้นรับโชคทอง ยิ้มฉ่ำหน้าบานไปกับกะทิอร่อยดีนะคะ นี่เลยค่ะ ช่วงนี้มีแคมเปญอร่อยดีรวยทะลุ สิบ ล้าน แจกทองทุกภาคทั่วไทยปี สอง ค่ะ สแกน คิว อาร์ Code หน้ากล่องตรงนี้นะคะ เพื่อติดตามแคมเปญได้เลย และยังสามารถดูเมนูพิเศษจากเชฟชุมพล เชฟมิชลินสตาร์สองดาวได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาเริ่มทำขนมทองเอกของเรากันเลยนะคะเริ่มจากการตวงกะทิออกมาใช้ค่ะ ใช้หัวกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาอร่อยดี สองร้อยมิลลิลิตร เขย่ากล่องก่อนนะคะ แล้วก็เปิดฝา เปิดง่ายใช้งานสะดวกค่ะ มีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร สำหรับกล่องนี้ถ้าใช้งานไม่หมดเนี่ย สามารถเก็บแช่ตู้เย็นอยู่ได้นาน ห้า วัน นำเทใส่อ่างผสมได้เลยค่ะ ต่อด้วยน้ำตาลทราย เจ็ดสิบห้า กรัม เกลือป่น หนึ่งส่วนแปด ช้อนชา ไข่แดงของไข่ไก่ สาม ฟอง ตีไข่ให้แตกดีเลยค่ะ แล้วก็ใส่แป้งเค้กลงไป หกสิบ กรัม แป้งท้าวชนิดละเอียด สิบ กรัม ตีคนทุกอย่างให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วแต่งกลิ่นมะลิลงไปสัก สองสาม หยด และเพิ่มสีสันด้วยสีผสมอาหารชนิดน้ำสีเหลืองไข่สัก สองสาม หยดเช่นเดียวกันค่ะ คนให้เข้ากันได้เลย แค่นี้ก็ใช้ได้ละค่ะ นำมาเทกวนลงในกระทะ จุดไฟใช้ไฟอ่อน กวนไปเรื่อยๆค่ะ อย่าหยุดมือ จนกว่าแป้งจะสุก เนี่ยค่ะ พอแป้งจับตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้ว เราก็บี้กลับไปกลับมานะคะ ให้เขาโดนความร้อนโดยทั่ว ตอนนี้แป้งของเราก็สุกทั่วแล้วนะคะ จับตัวเป็นก้อนอยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้แล้ว ปิดแก๊สได้เลย นำมาเทพักไว้ในถาด แล้วเดี๋ยวพอเขาอุ่นๆตัวลงเนี่ย เราจะมาอัดใส่พิมพ์กันค่ะตอนนี้ก็เริ่มอุ่นๆแล้วค่ะ สามารถจับได้แล้ว พิมพ์ที่วิใช้ก็จะเป็นพิมพ์เดียวกับขนมสัมปันนีนะคะ ส่วนลายที่นิยมก็จะเป็นลายกลมๆนะคะ อย่างเช่นอันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราหยิบตัวแป้งขึ้นมาได้เลย บีบๆให้กลมๆก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ จะบีบง่ายมาก เนื้อจะเนียนนะคะ พอเราบีบแล้ว กดใส่พิมพ์เลย กดให้แน่นๆ ส่วนเกินเราก็ปาดออกค่ะ ตัวพิมพ์เนี่ยไม่ต้องทาอะไรเลยนะคะ ขนมไม่ติดพิมพ์ เพราะว่าได้ความมันจากกะทิ เคาะออกมาได้เลยค่ะ นี่นะคะ หลุดออกมาง่ายๆเลย เสร็จแล้วนะคะ วิก็ทำให้ดูทั้งหมด สิบเจ็ด ดอกค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแป้งทำได้ทั้งหมดประมาณ หกสิบ ดอกนะคะ อัดพิมพ์ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แป้งไม่แข็งนะคะ ค่อยๆทำไป นะสุดท้ายวิก็จะมาแต่งแต้มด้วยแผ่นทองนะคะ อันนี้เป็นแผ่นทองแบบฟุตเกตนะคะ หาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปค่ะ แปะแผ่นทองเสร็จก็จะดูสวยงามมีคุณค่าอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยดีกว่าค่ะ เนื้อจะนุ่มมากๆเลยนะคะ อร่อยค่ะ หวานน้อยๆ นุ่มๆ หนึบๆนะคะ กลิ่นอายเนี่ยก็จะคล้ายกับเวลาที่เรากินขนมฝอยทอง ขนมทองหยอดทองหยิบอะไรอย่างนี้แหละค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ วันนี้วิขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ